สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาทำฟิลเตอร์กันนะคะด้วยแอปอะไรก็ไม่รู้ S N O W โอเค แล้วก็จะมาสอนทำฟิลเตอร์ในแอปนั้นนะคะอันนี้อันนี้นะ ก็ กดเข้าไปเลยนะคะอ่ามันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะรอก่อนนะคะ โอเค แล้วก็กดเข้าไปนะคะแล้วก็กดไอ้ตรงกล้องนะคะ ตรงกล้องสีฟ้า โอเค ได้แล้วแล้วก็ กดตรงอีโมจินะคะ กดไปเลย กดนะคะ ไม่ ก็กด หันกล้องนะคะโอเค กดตรงอีโมจิให้กดตรงสีม่วงชมพูชมพูที่มันเป็นว่าขยาย กดไปแล้วแล้วก็กดสร้างตรงสีชมพู เราก็จะสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้นะคะทุกคนแต่ถ้าใครไม่เลือกก็ไม่เป็นไรก็กดกากบาท โอเค แล้วก็จะมีคำว่าสติกเกอร์ให้เรากดลงไปนะคะ แล้วก็กดตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ อยากได้ไหนก็กดเลย โอเค แล้วก็จะแต่งแบบนี้นะคะ แต่งตามใจชอบนะ โอเคแล้วก็แต่งตามไปเรื่อยๆค่ะ ใครชอบไหนก็แต่งได้เลยนะ หรือจะดูหมวดหมู่ก็ได้ ก็แต่งตามนะคะ แต่เราขอแต่งกันนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะหา อันนึงนะคะ หาก่อน สามารถค้นหาสติกเกอร์ได้นะแล้วก็ทำสติกเกอร์ของตัวเองได้ด้วย โอเค แล้วก็เลื่อนหายนะคะ ก็จะถึงของกระต่ายนะ เดี๋ยวเราหาของก่อน แล้วเราเป็นอันนี้ละกัน โอเค กดได้แล้วแล้วก็ปรับแต่งนะคะ โอเค กดที่ถูก ก็จะมีคำว่าเมคอัพกดลงไป สามารถแต่งหน้าก็ได้ตอนใช้ฟิลเตอร์ แล้วก็กดทาลิปอะไรก็ได้ ปรับความเข้มก็ได้นะคะทุกคน แล้วแต่คนชอบนะ โอเคอันนี้พูดนี้เราขอไม่แต่งนะคะโอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ให้กดบันทึก แล้วกันนะคะ แล้วก็กด ใส่ชื่อฟิลเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนนะคะ ว่าอันนี้มันคือตัวอย่างเราทำให้ทุกคนดู โอเค ก็รอก่อนนะคะแต่เครื่องแต่เครื่องใครติดเร็วก็ไวกว่านี้นะ นะ โอเคมาแล้วนะคะ จะเพิ่มแท็กก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แต่เราไม่เพิ่มนะ แล้วก็กดโพสต์เลย โอเค เรากดตรง X นะ เราไม่ได้ใช้ภาพอะไร โอเค แล้วก็รอตรงนี้ก่อนนะคะ ได้แล้วนะคะ นี่ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ